ฮัวหวีเฮาบุกเข้าไปในจักรวรรดิสุริยันจันทราเพื่อช่วยเหลือผู้คน โดยบังเอิญเขาได้พบกับเฟิ่งหลิง นายน้อยแห่งตระกูลจงเทียน ซึ่งถูกปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายแปลงร่างเป็นนกแร้งแก่ๆ ในตัวอย่างตอนที่หนึ่งร้อยสองของสำนักถังเลิศภพจบแดนฮัวหวีเฮาและคนอื่นๆมาถึงเมืองแห่งแสงของจักรวรรดิสุริยันจันทราแล้ว เป้าหมายของปฏิบัติการนี้คือการช่วยเหลือผู้ที่ถูกจักรวรรดิสุริยันจันทรากักขัง นอกจากสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดของสื่อไหลเคอร์แล้ว หนานชิวชิวและเย่กูยี่ยังเข้าร่วมปฏิบัติการนี้ด้วย เพราะหนานชิวชิวกำลังมาช่วยเหลือเย่กูยี่แม่ของเขา ซึ่งเกลียดปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่สุด เมื่อเธอเห็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายทำชั่ว เธอก็อยากไปกับพวกเขาด้วย โดยธรรมชาติหลังจากทุกคนแต่งตัวและปลอมตัวแล้ว เมื่อเราไปถึงเมืองหลี่เชิงในจักรวรรดิสุริยันจันทราเราก็เห็นว่าเมืองหลี่เชิงได้รับการคุ้มกันอย่างหนาแน่น และมีป้ายประกาศอยู่ที่ประตูเมือง ซึ่งห้ามไม่ให้ปรมาจารย์วิญญาณออกจากนอกเมือง ทันทีที่ทุกคนมาถึงประตูเมือง ผู้พิทักษ์ก็สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ โชคดีที่พวกเขาสามารถแอบเข้าไปในเมืองหลี่เชิงได้ โดยที่ไม่มีอันตรายใดๆฮัวหวีเฮาลงมือคนเดียว เขาอยู่ที่นั่น เมืองหลี่เชิง และใช้เวลาหนึ่งวันในการตรวจจับทางจิต เพื่อตรวจจับทั้งเมืองสุริยันจันทรา อย่างไรก็ตามฮัวหวีเฮารู้สึกประหลาดใจ ที่เขาไม่พบตัวประกันในเมือง และไม่พบปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่นี่ ทำให้ฮัวหวีเฮาเริ่มสงสัยว่าข้อมูลนั้นไม่ถูกต้องเป็นไปได้หรือไม่ ที่ในเวลากลางคืน ในเมืองสุริยันจันทราฮัวหวีเฮาได้พบกับเพื่อนๆของเขา และยังคงตรวจจับทางจิตในเมืองต่อไป ครั้งนี้เขาทิ้งเป้าหมายลงพื้นที่ ในขณะที่ฮัวหวีเฮาได้พบกับบุคคลที่คุ้นเคยอย่างกระทันหัน บุคคลนี้คือเฟิ่งหลิง นายน้อยแห่งตระกูลจงเทียน ในนิยายต้นฉบับนั้น เฟิ่งหลิงปรากฏตัวตั้งแต่เช้าตรู่ ปรากฏว่าก่อนการแข่งขันต่อสู้วิญญาณครั้งที่สอง สถาบันสื่อไหลเคอร์และทุกคนได้พบกับเฟิ่งหลิง นอกเมืองหมิงตู่ ในเวลานั้นเฟิ่งหลิงล้อเลียนหวังตงเอ๋อที่สวยงาม และเขาก็ถูกทุบตีก่อนที่จะหนีไปกับชาวชีหงเทียน แต่ตอนนี้เมื่อฮัวหวีเฮาได้เห็นเขาอีกครั้ง เขาก็พบว่าเฟิ่งหลิงกลายเป็นผู้หญิง และกลายเป็นผู้หญิงที่คอยหาลูกค้าบนถนนด้วยเสน่ห์สารพัด สิ่งนี้ทำให้ฮัวหวีเฮาตกใจ แต่ภาพลักษณ์ของเธอช่างน่ารังเกียจ เดิมทีเฟิ่งหลิงเป็นผู้ชายอ้วน และตอนนี้เขาก็กลายเป็นผู้หญิงอ้วนอีกครั้ง ลูกค้าที่เขาดึงมาแทบจะอาเจียนออกมา และพฤติกรรมของเฟิ่งหลิงกลายเป็นแบบนี้ เพราะเขาถูกปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายสาปแช่ง ซึ่งทำให้เขาดูไม่ใช่ทั้งผู้ชายหรือผู้หญิง เขาถูกปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายทุบตีอย่างรุนแรงทุกวัน และถูกบังคับให้เป็นอีแร้ง ก็เพราะการปรากฏตัวของเฟิ่งหลิงนั่นเอง ที่ทำให้ฮัวหวีเฮาและคนอื่นๆ รู้ว่าตัวประกันถูกกักขังอยู่ที่ไหน ทันทีที่ฮั่วหวีเฮาเห็นเฟิงหลิง เขาก็จำตัวตนของเขาได้ และเตรียมที่จะไปค้นหาในตอนกลางคืน โดยไม่คาดคิด เขาบังเอิญได้พบกับปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายแปดวงแหวนฮั่วหวีเฮาพาปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายออกไป และสังหารเขาได้สำเร็จ จากนั้นเขาจึงช่วยเฟิงหลิงได้ ทุกคนเริ่มถามเฟิงหลิงเกี่ยวกับที่อยู่ของคนอื่นๆ ในขณะนี้เฟิงหลิงกลายเป็นคนวิกลจริตเล็กน้อย แต่ในที่สุดเขาก็ได้เรียนรู้จากเฟิงหลิงเกี่ยวกับที่อยู่ของคนอื่นๆ พวกเขาทั้งหมดถูกคุมขังอยู่ในคุกน้ำนอกกำแพงเมืองทางตอนใต้ของเมือง และถูกคุมขังโดยปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายจำนวนมาก หลังจากได้รับข้อมูลสำคัญแล้วฮั่วหวีเฮาและคนอื่นๆ ก็เริ่มวางแผนการช่วยเหลือ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ